สร้างเด็กฉลาดเริ่มได้ที่บ้าน รายการมหัศจรรย์เด็กปฐมวัย รายการที่ให้ความรู้สร้างความเข้าใจ ส่งเสริม กระตุ้น พัฒนาการเด็กได้ที่บ้าน เพราะเราเชื่อว่าเด็กจะดี ฉลาด แข็งแรง สมวัย ต้องเริ่มจากที่บ้าน และชุมชน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอนและ
วันครับ
พบกับรายการมหัศจรรย์เด็กปฐมวัยกันอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ เกณฑ์พัฒนาการเด็กปฐมวัยของแต่ละช่วงวัยเป็นตอนค่ะ ซึ่งตอนนี้จะพูดถึงเรื่องพัฒนาการเด็กในด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือว่าการเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่แล้วครับก็คือว่าแน่นอนว่าเราเอาจากตำราหมอเนาะหมอเด็กเนาะพี่แอนเนาะเขาถ้าเป็นชื่อเต็มๆเขาเขาเขียนว่ามาตรฐานเกณฑ์พัฒนาการตามช่วงวัยของเด็กปฐมวัยมาตรฐานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยพศสองห้าห้าเจ็ด
ค่ะ
นะครับ
อืม
และมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิงหรือสคสของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการแก้ไขคำก็คือแก้ไขคำเพื่อให้เข้าใจง่ายมากขึ้นซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ช่วงวัยของเด็กนะคะก็จะมีสิบห้าช่วงวัยค่ะ
ใช่ครับ
เราก็จะมาอธิบายเนื้อหาในเรื่องพัฒนาการเด็กเพื่อให้ผู้ปกครองพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยได้เข้าใจกันมากขึ้นเนาะ
ครับจะเป็นภาคที่สองวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็รื้อฟื้นนิดนึงครับพี่แอนว่ามันอยู่ส่วนไหนนะ
อ๋อกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือในส่วนของเอ่อกล้ามเนื้อแขนขากระดูกเอ็นนะคะเอ่อส่งผล กับความแข็งแรงของเด็กนะคะการทรงตัวการสร้างสมดุลในการยืนกระโดดหรือว่า วิ่งนะคะ
ครับทีนี้หมอเด็กเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเด็กเนี่ยจะมีพัฒนาการไล่ลำดับมาตั้งแต่ส่วนหัว
อืม
นะครับแล้วลงไปที่ขาก็คือแกนกลางลำตัวเนี่ยลงไปเนาะจนถึงขาเนาะ
ต่อมาเป็นช่วงอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนถึงหนึ่งปีสามเดือนค่ะหรือว่าอายุสิบสามเดือนถึงสิบห้าเดือนนะคะในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กเนี่ยก็คือเด็กสามารถเดินได้เองและโดยที่เรา
อืม
ผู้ปกครองเนี่ยค่ะไม่ต้องจูงและแล้วก็ไม่ต้องจับตัวเขาเดินแล้วนะคะก็คือ
อืม
เอ่อกล้ามเนื้อมัดใหญ่ขาเท้าของเขาเนี่ยค่ะแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ
อ๋อครับ พอโตขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะหลังจากเดินได้เองละ หนึ่งปีสี่เดือนจนถึงหนึ่งปีหกเดือนหรือสิบหกเดือนถึงสิบแปดเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เด็กก็จะเริ่มจับมือผู้ใหญ่ก้าวขึ้นบันไดเริ่มซนขึ้นมาละก้าวขึ้นบันได แล้วก็ถ้ามีม้านั่งเก้าอี้เตี้ยๆอย่างเช่นเอ่อ
ม้านั่งซักผ้าอ่า
มานั่งซักผ้าอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
หรือ
เก้าอี้เด็ก
อ่าเก้าอี้เด็กอะไรเงี้ย
ค่ะ
สามารถนั่งได้ อ่าเด็กก็สามารถนั่งได้อย่างมั่นคงก็คือไม่ไม่หล่น
อืม ค่ะ ไม่หล่นเนาะอืม
เอ่อหรือว่าไม่แบบอ่อนตัวอ่อนแรงไม่สามารถนั่งได้เนี่ย
ค่ะทรงตัวได้บนเก้าอี้
ทรงตัวบนเก้าอี้ได้ละอ่าอันนี้คือหนึ่งเดือนหนึ่งปีสี่เดือนจนถึงหนึ่งปีหกเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ ต่อไปเลยนะคะหนึ่งปีเจ็ดเดือนถึงสองปีค่ะหรือว่าช่วงอายุสิบเก้าเดือนถึงยี่สิบสี่เดือนนะคะเด็กเนี่ยก็จะเตะบอลและเตะบอลได้วิ่งได้นะคะเดินขึ้นบันไดแบบก้าวเท้าตามได้อ่า
อืม
ก้าวเท้าตามเนี่ยนะคะก็คืออ่าให้เรานึกภาพเนาะ ขาขวาก้าวขึ้นบันไดนะขาซ้ายก้าวมาในขั้นเดียวกันนะคะอยู่ในขั้นเดียวกันอ่าและทีนี้เด็กก็ก้าวขาขวาขึ้นบันไดแล้วก็ขาซ้ายเนี่ย ตามมาอยู่ในขั้นเดียวกันอ่าอย่างนี้เราเรียกว่าก้าวเท้าตามค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งกล้ามเนื้อมัดใหญ่ตรงนี้นะคะก็ เตะบอลอ่ะกล้ามเนื้อขาแข็งแรงมีแรงที่จะเตะสิ่งของไปด้านหน้าเนาะแล้วก็สามารถทรงตัวได้แม้กระทั่งตอนที่เดินอ่าก้าวขึ้นบันไดค่ะ
อืมครับ ต่อไปก็จะเป็นขึ้นสองปีหนึ่งเดือนถึงสองปีหกเดือนแล้วครับ หรือว่ายี่สิบห้าถึงสามสิบเดือนเนี่ยเด็กจะเริ่มกระโดดสองเท้าเดินเขย่งเท้าอันนี้เป็นเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาละเนาะการกระโดดสองเท้าเป็นการเหมือนเป็นการทรงตัวของเขาด้วยนะครับหรือเดินเขย่งเท้าเนี่ยก็เป็นเรื่องเส้นเอ็น
ค่ะ อ่า
ของของช่วงต้นขานะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่แล้วก็ข้อเท้าด้วย
อ่าข้อเท้าด้วยนะครับก็ เป็นเรื่องการฝึกฝนในเรื่องของการทรงตัวละเริ่มจะเริ่มจะมีการทรงตัวเกิดขึ้นละที่ดีขึ้นละ
ที่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
ครับ
ต่อไปช่วงอายุสองปีเจ็ดเดือนถึงสามปีค่ะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหกเดือนนะคะ เด็กก็จะยืนขาเดียวได้สองถึงสามวินาทีนะคะ อันนี้ต้อง ให้เขา ทำทีละข้างนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าเออเนี่ยเด็กยืนขาเดียวได้ไหมก็ลองอ้าวลูกยืนขาซ้ายข้างเดียวหน่อยสิ สองถึงสามวินะเราก็นับในใจเลยอ่า โดยที่ห้ามให้เด็กจับอะไรนะคะคือคือเขาต้องยกขาข้างเดียวได้จริงๆโดยที่เขาไม่เกาะจับอะไรนะคะแล้วก็ เด็กต้องขึ้นบันไดแบบสลับเท้าซ้ายขวาหรือเดินเหมือนผู้ใหญ่ได้ค่ะก็คือขาขวาก้าวขึ้น ขาซ้าย ก็ก้าวขึ้นแต่ว่าเป็นขั้นที่สูงกว่านะคะต้องคนละขั้นกันนะคะเดินแบบเหมือนผู้ใหญ่ก็คือเดินสลับเท้านะคะแล้วก็การลงบันไดเนี่ย เป็นการลงบันไดแบบก้าวเท้าตามค่ะก็คือขาซ้ายเดินลงมาขาขวาก็เดินลงมาในขั้นเดียวกันนะคะ เนื้อหาดีๆแบบนี้ยังมีต่ออีกนะคะ
กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เข้าไปฟัง กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่
Facebook และ YouTube พิมพ์ว่า มูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิงค่ะ
มีสุภาษิตแอฟริกาบทหนึ่งครับ เขากล่าวไว้ว่า การจะทำให้เด็กคนหนึ่งดีได้ ต้องอาศัยคนทั้งหมู่บ้าน มาร่วมกันสร้างชุมชนใส่ใจ เพื่อสร้างเด็กไทยสมวัยกันครับ
โครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะเด็กปฐมวัยใน ห้า จังหวัดนำร่อง โดยมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิง สคส สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส
ผิดมาจากไหนบอกเขาไว้ด้วยใจหวังดี เรียนรู้แง่มุมวิธี ดูแลห่วงใยไม่ห่าง บอกกล่าวด้วยรัก บอกให้รู้เหตุผลทุกอย่าง เมื่อเขาเลือกบนหนทาง ยังชื่นชมด้วยอ้อมกอด
โกรธมาจากไหนบอกใจไว้ให้เย็นไว้ก่อน พูดคุยด้วยความอาทรไม่ว่ากล่าวไม่บังคับใคร เมื่อเขาเห็นต่างรับฟังโดยการเปิดใจ ให้เขาได้ตัดสินใจ ยอมรับไว้ในอ้อมกอด
รักลูกก็ต้องกอด กอดไว้ให้ใจอุ่นรัก ให้รักประจักษ์ความหมาย
ปลูกต้นรักหว่านความอ่อนโยนลงไป
ให้เป็นภูมิคุ้มกันใจ ด้วยอ้อมกอด
อยากให้เขารู้ทำให้ดูแทนบังคับสั่ง ให้เห็นจนเป็นพลัง เพื่อทำตามในวันข้างหน้า
เมื่อเขาเติบใหญ่ ดวงใจเต็มเปี่ยมศรัทธา หนทางที่ก้าวเดินมา คือคุณค่าของอ้อมกอด รักลูกก็ต้องกอด กอดไว้ให้ใจอุ่นรัก ให้รักประจักษ์ความหมาย
ปลูกต้นรัก หว่านความอ่อนโยนลงไป
ให้เป็นภูมิคุ้มกันใจ ด้วยอ้อมกอด ปลูกต้นรัก หว่านความอ่อนโยนลงไป ให้คงอยู่ตลอดไป รักลูกก็ต้องกอด
รักลูกก็ต้องกอด